ไปเลี้ยงไก่ ได้ยินเสียงไอ้ลายกุ้ง เฮ้ยไปกัดแมวนะเว้ยไอ้กุ้ง ไอ้กุ้งไอ้บังมึงเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ ไอ้ซูชิซิมานี่มาลูกมา มาคาไล่ให้ ไอ้กุ้ง เองไปเลยสองกุ้งนี่สองกุ้งนี่ สองกุ้งเขาก็เมาละไม่ต้องถึงสามกุ้งละไป ไอ้มึงเนี่ย ไปกลับไป มากัดไก่กัดแมวมึง เดี๋ยวเถอะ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 ไป กลับบ้านเองไป ไปเลยห้ามเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตรงอย่างเดียวตรงอย่างเดียวไป เร็ว เอ้า ไล่กัดหมากัดแมวกัดไก่เลย จับตอนหำซะดีมั่ง หำก็มีให้ตอนมันไม่มีให้ตอนด้วยหำ ไป กลับบ้านไป พรุ่งนี้ก็เป็นงานบุญแล้วไม่อยากทำบาปนะ ไม่อยากจะทำบาปนะ พรุ่งนี้ก็เป็นงานศีลงานบุญล่ะ ทานภาพมหากฐิน อานิสงส์ผลการสร้างบุญเนี่ย ก็ได้ที่ธรณีสงฆ์ แหมห้อมหนึ่งก็โอเคอยู่แล้ว ว่ารอให้เป็นเย็นให้ได้ รอให้เป็นเย็นให้พอรอให้ได้คุณว่า แล้วจะได้ดี ทีนี้ไปไหนเนาะท่านพระครูเนาะ ถุงวันที่1 30 ล้านยังเว้นจะซื้อถวายทานนะ สาธุเดี๋ยวเอาเลขโฉนดเนี่ย รู้โฉนดคนเดียวใครไม่รู้กับเรา ไปเอาไปซื้อหวย สัก5 ใบขอให้ได้30 ล้านเด้อ จะซื้อห้อมที่เหลือถวายเป็นทาน นี่อู้แต่นะไม่ใช่อู้เล่นนะอู้จากใจเลยนะขอให้ได้เถอะนะ30 ล้าน เรื่องอะไรจะไม่ทาน เนาะ จะได้เป็นที่อนัตบริเวณของสงฆ์ ได้บุญอานิสงส์ต่อไปคุณว่า พลังแห่งบุญ บุญให้ทำกรรมให้ลด